นะฮะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ไอ้แจ็คมึงจะเอาเขาไม่ใช่เหรอ นะ อย่าถีบพี่ไฮผมนะครับ
พร้อมแล้ว โย่
ไอ้บอลกูเห็นเมียมันคว้าได้ เอาละครับเปิดศึกแล้วฮะเกิดเรื่องนะครับ ไอ้กล้าไปตบข้างหลังแล้วพี่ไฮนะครับด้วยความอยากได้ผัวเต็มที่ เฮ้ยมันจะเป็นสงครามนะเฮ้ย ใครได้ พี่ไฮอภพรได้ครับ นะฮะเธอใช้
คุณไฮเชิญครับ
ร่างกายอันเล็กเรียวของเธอไปเบียดเอามาได้นะฮะ
สวัสดีพี่หม่ำเจ้าโมกครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสุดยอดเลย
เอาละครับขอเชิญพี่ไฮบนเวทีครับผม
พี่ไฮเชิญครับ
นะฮะ นี่แหละครับจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปจัดพร้อมกับแซยิดตัวเองครับ มาแล้วฮะเนื้อนมไข่มาแล้วไม่คุณเอ้ย คือการมีปัญหาอะไรนะ
คือผมเห็นอาอายอาภาพรไปแย่งมือจากมือกับกาครับ
อะไรนะ
อายอาภาพรไปแย่งจากมือหนูเล็กกับกา
ตกลงดอกไม้นี้เขาแยกมา คงจะไม่มีใครตัดสินได้ขอเชิญพี่หม่ำเจ้าโมกครับ เชิญครับผม
เชิญบนเวทีครับเกิดเรื่องขึ้นแล้วนะหม่ำครับ
เกิดเรื่องขึ้นครับน้องหม่ำครับ
พี่ไฮได้ดอกไม้เสี่ยงโชคครับจะได้เป็น
ดูแลด้วยดูแลท่านด้วย
แต่เขาแต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ย
หลวงปู่ครับ
โอเคครับ
คุณเท่งครับคุณโหน่งด้วยครับ
เอามาด้วยเหรอฮะ
มาสิครับมา
คุณเทพคุณหนงเชิญบนเวทีครับ
เชิญครับผม
เลยคุณเท่งคุณโหน่งเลยนะครับ
เมื่อกี้เกิดการแย่งดอกไม้กันนะหม่ำ
ครับผม
ระหว่างพี่ฮายกับคุณหนูเล็กครับแย่งดอกไม้
มีตบตีกันด้วยครับ
มันเอามาเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
จากมือเจ้าสาวครับ
เอาเลยครับ
พี่หม่ำหนูได้ค่ะ
มาได้เลยครับ
พอหนูเล็กจับปั๊บกระเด็นมาใส่มือหนูเลย
โอ้ยใกล้แล้ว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 
ใกล้ได้ผัว นี่
ครับโอ้ยมาแล้ว
นี่ค่ะดอกไม้นี่ของหนู
เฮ้ยเร็วคุณเพื่อนมา
มึงอมเขียดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
จริงๆแล้วหนูแย่งจากเมียพี่บอลค่ะ
นี่ไง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ใครได้ก่อนตอนแรกอ่ะ
ตกลงมือพี่บอล
เมียพี่บอลได้ก่อน
ฉันเห็นกับตาเลยตกลงมือเมียพี่บอลก่อนกระเด็นมาหาหนูเล็กพอหนูเล็กจับได้กระเด็นมาใส่มือฉัน
มึงเอาขึ้นมาทำไมเยอะแยะเลย
มาคุยกันเลย
อ่ะ
เอ๊ะคุณจตุรงค์ถ้าไม่ทำอะไรผมว่านั่งก่อนดีกว่านะ
เขาคุมงาน
ผมว่าเดินจนเหงื่อแตกเลย
เขาคุมงานครับเขาเป็น
อ๋อที่เดินเป็นกาบเมื่อกี้นี้
ถูกต้องฮะวันนี้
หนูเล็กหนูว่ายังหนุ่มอีกหลายปี
โอเค
พี่อะตอนนี้บอกตรงว่าอยากแล้ว ให้พี่เถอะให้พี่
แต่คนที่จับได้คนแรกคือแฟนของพี่บอลนะคะ
จะแต่งรอบสองเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะครับตอนนี้เสียติ่มซำมานะครับ
ใครวะ
ใครอ่ะ
อ๋อ
ใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับสุดยอดตลกเอกของเมืองไทยครับเสี่ยติ่งซัม
ไม่ใช่
ใช้คำว่าสุดยอดตลกเอกด้วย
อาจจะรอแป๊บเดียว
ไม่เมื่อกี้คุณอาภพรทะเลาะกับคุณหนูเล็กเรื่องอะไรฮะ
ไม่เขาแย่งดอกไม้หนู
อยากมีผัวกัน อ๋ออยากมีผัวกัน ตบไม่ได้ครับ ใครตกกับใครฮะ ไม่ได้
อ่ะ ไม่เป็นไร
โอเค
ก็รอบนี้ให้อภพรไปก่อนรอบหน้าหนูเล็กก็ได้
ให้โอเคหนูกลับบ้านแล้วนะแค่นี้นะสวัสดีค่ะ
โอเคครับโอเค
ขอบคุณครับพี่อายกับพี่อายด้วยนะรักกันไว้รักกันไว้
คุณเท่งครับคุณเท่ง คุณเท่งครับคุณเท่งอยู่ไหน
คุณเท่งเถิดเทิงฮะสลับเวลานิดนึงนะครับ
ครับผมตาลอยนะเมาอีกแล้ว
ห่างเมียไม่ได้นะ
โอ้คนรักเมียครับผม
แค่เสี้ยววินาทีก็จะใจขาดแล้วครับ
เหมือนพวกเราสามคนเหมือนกันหมดเลย
คุณมาพูดถูกนะครับ
อย่าเปิดนะครับใครเปิดกูเอาตายแน่ อย่าเปิดนะครับอย่าเปิด
เชิญคุณเท่งเถิดเทิงฮะ
เท่งมาเท่งมา
ห่างแม้แต่เสี้ยววินาทีเราก็ตายเอาคุณยิ่งยงยอดบัวงามสวัสดีครับผม
สวัสดีครับมาคุณเท่ง มานี่ คุณเท่งครับนี่น้องเอิร์ธหลานสาวท่านสุเทพเทือกสุบรรณเชิญคุณเท่งใส่เกลืออวยพรเลยครับผม
ใส่เสื้อก็ใส่เสื้ออวยพรนี่ฮะ
แต่งตัวอะไรพี่ สูตรอะไรพี่
ผมว่า คำอวยพร ของทุกๆท่านนะครับ
มึงใส่เข็มขัดอะไรเนี่ย มึงไม่เห็นป้าเขาใส่เข็มขัดอะไรกันมึงไม่ดูกันหรอวะ
อะไร
นี่ Hermès Hermès
ไอเวนใครก็ซื้อได้ตลาดอินโด
ตายแล้ว
โหยไม่ตายอีกแล้ว
มีความสุขครับหลานสองคนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นหลานท่านสุเทพเทือกสุบรรณครับ
ครับผมขอให้มีความสุข เดี๋ยวอวยพรหลานยัง
ไม่ผมให้ นี่รุ่นพี่โน้ตครับนี่น้องเอิร์ธ
คุณโน้ตจูเนียร์
หลานท่านสุเทพเทือกสุบรรณครับผม
ความรักไม่มีพรมแดน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แค่นี้เองชัดเจนนะครับผม
ครับ ครับ
ครับเรียกมาทำเหี้ยอะไร เรียกมาอวยพรเขานี่เหรอ
จะอวยพรไง
อวยพรแล้ว
รุ่นพี่โน้ตจูเนียร์ไงจูเนียร์นี่น้องเอิร์ธ
กูรู้แล้ว
น้องเอิร์ธพยาบาลสุราษฎร์
ถูกต้อง
เป็นหลาน
เออ
เป็นหลาน
กูไม่เถียงเลยกูไม่ได้คุยเรื่องนี้
กูว่ามึงไม่รู้
กูรู้กูศึกษางาน โอเคโอเคเอาคุณโด่งอวยพรให้หลาน
คุณเท่งต้องไปพร
เอาอวยพรแล้วไงมีความสุข
ก็
ขอให้มีความสุข
เอา อ๋ออันนี้อวยพรสบายๆนี่
สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้ว
ผมสบายอยู่แล้ว
ใช่
หลานท่าน
เทพสุบรรณ
ครับผม สมกันดีสมกันดี
ก็ขอให้
สมกันนะถือว่าหน้าตาคล้ายๆกันนะ เนื้อคู่กันหน้าตาจะคล้ายกัน
ก็ รักกันนะก็ไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างใครนะเอิร์ธเอาเยี่ยงอย่างคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นแหละคุณพ่อแม่ก็อยู่กันมายาวนานนี่ก็เอาอย่างคุณแม่นะคุณพ่อกูไม่กล้าพูดด้วย
ทำไมไม่กล้าพูดนะฮะ
โอ้ที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เขาทำงานเยอะ
ตอนนี้เริ่มแล้วคุณเท่งเป็นกิจลักษณะเลย
ครับผม
อีกทีหนึง
ขอให้มีความสุข ขอให้ครองรักกันเหมือน มีลูกเยอะแยะเป็นแป๊ะท้องเห็น
ครับ
ครับผมอ่ะใครอวยพรเลยฮะ
อันนี้ใครอีกไหม
มีใครไหม
ยังไงก็มีความสุขอยู่แล้ว วันนี้
เดี๋ยวต่อจากพวกเรายังมีอีกนะฮะ
ใครฮะ
มี
คุณเสียติ่มซำ
เสียติ่มซำมาถึงแล้ว
แล้วใคร
เดี๋ยวแขกผู้เกียรติผู้กลับนะครับวันนี้มีร้องเพลง featuring กัน
ใครอ่ะ
เสรีรุ่งสว่างกับรถเชิญยิ้มครับผม เดี๋ยวเสียติ่มซำจะเล่นตลก featuring กับบอลเชิญยิ้มยายุทธยากับแจ็คชวนชื่นก็จะเล่น มี
เอาให้สบายใจกันแล้วกัน
เอ้ามีความสุขนะครับพวกเราทั้งสองนะมีความสุขมากๆนะ
เยอะๆนะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรบมือให้กับน้ำหมากนะครับพี่โหน่งด้วยนะฮะ
สามชาตินะครับผม
เอาละครับผม